ตอนนี้ครับผมมาถึง น่าจะเป็นบ้านโป่งครับกำลังจะไปที่ภูทับเบิกครับผมทางลัดครับผม แวะเติมน้ำมันนิดนึงครับผมก่อนจะไปครับวันนี้ไม่มีอะไรครับทริปนี้จะไปกรุงเทพครับแล้วก็จะจอดรถไว้ที่รีสอร์ทพี่โจ้ครับผมแล้วก็นั่งรถยนต์ไปกับพี่ต้าครับ เพราะว่าจะไปดูรถคันใหม่ครับผมเห็นได้ข่าวว่าพี่ต้าจะไปเอา ไม่ใช่ไปเอาไปลองคอม901ครับ901ครับ901ผมก็ว่าจะไปลองคอมเหมือนกันครับ901ครับผม ลองดูครับว่าวันนี้เส้นทางจะเป็นอย่างไร แต่ดูสภาพแล้วผมว่าจะไปทางลัด ทางลัดขึ้นบ้าน ทับเบิกอ่ะอีกทางหนึ่งมันฝนมันจะตกหรือเปล่าเนี่ย แวะซื้อเงาะนิดนึงครับโลละ50บ่แม่ครับ เงาะโลละ50ครับ เรียบร้อยครับมัดเงาะเสร็จแล้วพร้อมลุยครับ จะไปทางลัด ทางลัดขึ้นทับเบิกนี้เขาเอิ้นว่าผ่านบ้านมะแข้งแม่นโทษครับผมบอกผิด ภูพระเนาะไปทางนั้นครับ ผมจะไปทางลัดครับภูพระครับบ้านหมักแข้งครับโอ้ยผมเราเว้าลงอยู่ โอเคครับผมพร้อมสภาพอากาศก็น่ามันน่าดูเลยฝนคงไม่ตกนะครับตอนนี้มาถึงทางแยกบ้านกกกระบากนะครับแม่เนาะแวะร้านค้าซื้อน้ำครับซื้อน้ำเรียบร้อย ตรงนี้นะครับผมมีบริการนำเที่ยวด้วยตรงนี้ภูพระแล้วก็ภูลมโล ช่วงดอกซากุระก็เขาก็มาขึ้นรถมั้งนี่บ่แม่ อ๋อโอเคครับ
เดือนตุลา
ครับผมแนะนำครับก่อนขึ้นไปหาเสบียงร้านแม่นะครับผม แล้วก็ผมก็จะไปทางบ้าน หมากแข้งนะครับ มันมีสองทางเนาะแม่เนาะ แล้วก็จะไปบ้านนาสะอุ้ง กะว่าจะไปนาสะอุ้ง ดูครับว่าฝนจะตกไหมต้อนรับผมแม่ครับเนี่ย ไปแล้วครับแม่สวัสดีครับสวัสดีครับ เดี๋ยวเราจะข้ามสะพานแล้วครับผม ข้ามสะพานนี้ไปก็ยังเป็นเขตจังหวัดเลยอยู่นะครับผม ตอนนี้ผมปรับ ปรับโช้คด้านหน้าแล้วเรียบร้อยครับผม ให้มัน ไปกับทางนี้ได้แล้วก็โช้คหลังปรับลงแล้วครับผม ครับผมเมื่อกี้เข้าโค้งมาทางเรียบโอ้โหนิ่งเลยครับ ตอนนี้โช้คอยู่ใน ขั้นตอนที่พอใจมากๆแล้วนะครับผมถือว่าลงตัวมากๆณตอนนี้นะครับผม เดี๋ยวจะไปลองทดสอบทางนี้ดูว่าจะเป็นไงบ้างครับผม จะไปนาสะอุ้งครับบ้านนาสะอุ้งแล้วฮารุบ้านทับเบิกครับ เลยครับเลยทางเข้าบ้านนาสะอุ้งครับ ตรงไปนี่คือบ้านหมากแข้งครับแล้วก็ไปภูพระ เดี๋ยวผมต้องกลับรถก่อนครับ เป็นสะพาน ตรงนี้ครับ นี่ครับ ไปบ้านนาสะอุ้งครับ6 กิโลครับผม6 กิโล6 กิโลครับผมเส้นทางก็ไปเรื่อยครับผม6 กิโลนี้ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงบ้างครับผม โอ้โห ทางแรกก็ต้อนรับแล้วครับผม นาสะอุ้งครับผม ยากแกแต่รถท่มไปได้บ่ โอ้ได้บ่โอ้ยเสียงมะนามดังเสื้อมันฮ้อนปล่อยลมยางก่อนครับลืมปล่อยลมยางแล้วเมื่อวานนี้ฝนตกบ่ครับ แห้งบ่ แล้วมันแห้งบ่เนี่ย แห้งเนาะ แล้วเห็นยังไงให้ปุ้ยบ่ ให้อาหารไก่ อ๋อ
เฮ็ดนาอยู่ล่างนะ
มาเที่ยวครับมาเที่ยวไวรัสโอ้ขับเบอร์คุณแล้ว
ไปผมเอาคำเบิกเลย
ได้บ่ครับ ไปนี้เร็วลงเลย บ่มีแยกยังบ่ครับ ตรงอย่างเดียว
ไปเลย
โอเคครับผมขอบคุณครับ
แยกมันจะแยกเข้าให้เขานั้นแต่เขาไปหางนี้ตลอด
อ๋อมันเป็นทางลากอยู่แล้ว
ทางลากอยู่
ครับขอบคุณครับ โอเคครับผมปล่อยลมยางเรียบร้อยแล้วครับผมเมื่อกี้ลืม เอาว่าให้ลงไปทางนี้ โอ้โห ทาง ต้อนรับกันชัดๆเลยเนี่ย แม่ ไปนาสะอุ้งบ่
จ้า
ครับผมดำนาผู้เดียวบ่
มาแต่ใด
มาแต่เสียงขันครับ
โอ้
โอ้ยมอหนึ่ง
มอหนึ่งตี
ให้เลยคือกันนี่แล้ว
โอ้ไล่ไปเบิ่งหยัง
ไว้ลงไปหังครับเบิกมา
โอ้อีกลงทางลมวะ
ครับ
โอ้มากับเผย
มาผู้เดียว
โอ้สู้แท้
อ้าวแม่ก็ดับหนาผู้เดียวแล้วยังสู้เนาะ เอาครับเอาใจซอยแล้วครับ
จ้า
เอาเราอันพ่อไปไหนได้ติดลมบ่
โอ้รถติดหัวเขาขึ้นไปอยู่ข้างบนหัว
อ๋อข้างบนบ่แม่นเราเกียร์ไกลอยู่ท่านบ่โอ้ยแม่นน่ะนะอยู่ห้องผ้าผางอ่ะครับครับสวัสดีครับไปแล้วครับครับขอบคุณครับ
จ้าปลอดภัยโชคดี
ครับผม ไปเลยครับโอ้ยทาง เห็นยังครับยาย
ไหนอ่ะ
ไปมาโลกาวะ โอ้รับจ้างวะเลยหรือของเจ้าของ
ของเจ้าของ
ของเจ้าของเราไปดำอยู่นาใดล่ะ
ดำเนี่ย
อ๋อนาตะกร้าเลยดำอยู่นาตะกร้า อันนี้ไปนาสะอุ้งมันบ่ครับ
แม่น่ะนาสะอุ้ง
โอเคอีไปอีไก่บ่ล่ะ5-6 โลเนาะครับเนาะอ๋อ โอ้ย ฝนของ
ล้อใหญ่นะห่างดีแล้วละ
ห่างดีแล้วมันบ่ครับเอาเราจากนาสะอุ้งไปฮับเบิกเลยล่ะห่างดีบ่ล่ะ
เอ้เขาก็เหี่ยวอยู่ก่อนแล้วไม่ได้ไปจักเทื่อ
อ๋อแต่คิดว่าน่าจะดีบ่
น่าจะดีอยู่
โอ้โอเคครับขอให้เป็นเส้นนั้นแล้วกาฝนอย่าตกนะครับ
ตกเมื่อวานนี้ก็ตก
อ๋อเมื่อวานนี้ก็ตกดี
เมื่อวานตกแหงจัง
โอ้เมื่อวานนี้ตกแห้งจัง เมื่อนี้ยังบ่ทันตกอยู่โอเค
ยังบ่ทันตกแค่
ไปแล้วครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ร่ำรวยครับร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงครับ
แล้วมาสวยๆแล้ว
มาแต่เสียงคานครับ เคยไปบ่เฮลเสียงคานนะ
ว่าเดียวกันนี้เนาะ
จังหวัดเดียวกันนี่ละแต่อยู่คนละฟากฟัง ว่าเสียงคานก็สุดทุน
ไปบ่ถึงเสียงคานนะบ่มาฮอดหรอกว่าเสียงคานเนี่ย
เดี๋ยวบ่เคยไปที่ครับ โอ้ห่างคุณงามก็ ครับพ่อไปแล้วครับแม่ขอบคุณครับ
ไปโชคดี
ครับผม ไปต่อครับผม โอ้โหเนินที่ชันจริง ก็จะมีทางคอนกรีตเอาไว้สำหรับมอเตอร์ไซค์ครับผมนิดหน่อยครับ มันก็ไม่มีอะไรครับก็ลุยต่อครับ ต่อครับจะเป็นหมู่บ้านนาสู้หรือเปล่าน่าจะถึงแล้วครับเนี่ยครับ ไปเดี๋ยวลองถามดูครับ เอาไอ้สวัสดีครับ
สวัสดี
ไอ้นาสู้วะครับเนี่ย
ครับ
เราไปฮับเบิร์กไปทางไหนครับ
ตรงไปทางนี้เลยแล้วก็ไปถึงที่โน่นแล้วก็เลี้ยวขวา ไปเลี้ยวขวานะ
ไอไปทางใดก็ครับ
ทางนี้ขึ้นไปทางนี้
ทางนี้เหรอเลี้ยวขวา
ขึ้นไปแล้วเห็นข้าวโพดเขาอยู่ข้างบนใช่ไหม
แม่นครับ
เราจะขึ้นตรงนะ
ครับ
ไปถึงข้าวโพดเขามันมี
สร้างข้าวโพดมันบ่ครับ
มันเราขวาเลย
ขวา ทางดินบ่ครับ
ไปเรื่อยๆเลย
เป็นทางดินบ่ครับ แล้วไอ้โบสถ์คาทอลิกไงอยู่ไหนครับ
พี่หญิง โบสถ์คาทอลิกนี่ผู้นำ
อ๋ออันนั้นครูคำสอนเหรอครับ
ครับ
อ๋อเราอยู่ไหนครับโบสถ์ โอ้บอสอยู่ห่างเหิงบ่ครับ โอ้
มาจากไหนครับเนี่ย
โอ้มาจากเชียงคานครับ
โอ้เชียงคาน
ผมอยู่บ้านทบม อยู่ทบมครับสวัสดีครับ
ก็ต้องรู้จัก
ทำไมรู้จักผู้หญิงก็เป็นครูคำสอน
ครับครูจุ๊บ รู้จักครับ กลับบ้านตรงข้ามกันเลย โอ้ แล้วครูจุ๊บเรามาสลองวัดว่าปีเมื่อกี้นะ
ไม่ได้มา
ไม่ได้มาโอ้ครับลูกละ ปึ๊บ หมู่บ้านก็จะมีหนองน้ำครับผม แล้วก็หมู่บ้านนี้ก็ ไอ้ครับไปแล้ว ตรงไปเลี้ยวขวาเนาะ
ตรงไปเลยเลี้ยวขวาเลย
ว่าตรงไปเลี้ยวขวาสุดทางคอนกรีตแล้วก็เลี้ยวขวา
ไม่ใช่ทางคอนกรีตตรงไปเลยมันก็มีทางแบบนั้นอีกเลยโบสถ์คาทอลิกไปเรื่อยๆ เลยไปเรื่อยๆแล้วก็เลี้ยวขวา
มีป้ายบอกพวกเนี้ย
ไม่มี
ทัวร์เราหาตรงหาสมุทรห้องบเลี้ยวได้ตรงไปเลย
ไม่ได้ไม่ต้องไปกกบากแล้วไปโน่นแล้ว
กกบากนี่มันไปยังครับ
ก็ทางข้างบนก็ไปกกบากกกบากที่มาเมื่อกี้เห็นไหม
อ๋อมันจะวนห้ากัน อ๋อ
ไปทางไปเรื่อยๆแหละเลยคาทอลิกโบสถ์คาทอลิกไปเรื่อยๆแล้วก็มีข้าวโพดเขาสวยๆข้างบนแล้วก็เลี้ยวขวาไปเลย
ครับผม
ตรงไปเลยไม่ต้องซ้ายขวาอีกต่อไป
โอเคครับขอบคุณครับไปครับสวัสดีครับ
ครับเจ้าพร
ไปครับตรงไปเรื่อยๆครับ นี่คือหมู่บ้านนาสะอุ้งครับ ก็หมู่บ้านก็ประมาณนี้ครับผม ก็มีเด็กนักเรียน เด็กครับผม บ้านก็ประมาณนี้ครับ มีร้านค้าประจำหมู่บ้านด้วย ก็ขึ้นไปเรื่อยๆครับผม ไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆ โอ้ ทางโหดมาก โอ้ยเดี๋ยว ขอจอดดูลายก่อนครับดูลายก่อน โอเคครับ ตัดสินใจลายได้แล้วครับ น่าจะตรงกลางครับไม่ต้องซ้ายหรือขวาครับ ไปอย่างเดียวครับ พอได้อยู่ครับพอได้ นี่แล้วก็เขาก็บอกว่าให้เลี้ยวขวา เลี้ยวขวาตรงนี้ครับ ตรงไปนี่จะย้อนกลับทางเดิมเพราะสั้น เราก็ต้องเลี้ยวขวานี่ครับมานี่ ดีนะที่ไม่ขึ้นไปตรงนู้นชันมาก สองข้างทางนี้เป็นข้าวไร่ครับ อย่างสวยเลยครับตอนนี้เรากำลังจะผ่านหมอกครับผ่านหมอก เส้นทางนี้ไป บ้านทับเบิกนะครับจากนาสะอุ้งไปบ้านทับเบิก ถ้าข้ ข้างล่างนี้ก็จะมองเห็นถ้าไม่มีหมอกก็จะมองเห็นเมืองหล่มครับเมืองหล่มสักครับ ด้านขวานี้เป็นการปลูกข้าวครับไร่ครับ ก็จะไปเรื่อยๆครับผม ตามรถเลยครับ ไอ้ครับไปฮับเบิร์กไปทางนี้ป่ะ ครับตรงไปอย่างเดียวเนาะครับ บ่มีโค้งยังเนาะบ่มีเดียวยังอ๋อครับขอบคุณครับ
โค้งก็โค้งอยู่โค้งธรรมดานี่แหละ
อ๋อโค้งธรรมดาครับขอบคุณครับ ตรงไปอีกแล้วครับ วิวอย่างสวยครับ ผมบอกว่าวิวอย่างสวยครับ แล้วก็สายหมอกครับสายหมอก สายหมอกมาแล้วครับ สายหมอกครับสายหมอก สวยมากเลยครับผม ผ่านวัวครับผ่านวัวท่ามกลางสายหมอกครับ ผ่านวัวท่ามกลางสายหมอก โอ้โหสวยมากเลยครับ ขอเก็บภาพไว้ความประทับใจหน่อยครับผม ข้างหน้ามี วัวครับแล้วก็สายหมอกครับ สวยมากครับสวยมาก เจ้าของบอกว่าสามารถขับลงไปได้ครับวัวไม่ทำอะไรครับเดี๋ยวผมลองดูนะครับ ขอให้ปลอดภัยนะครับผม สวัสดีครับอย่าทำอะไรกันนะ อย่าทำอะไรกันนะ โอเค แล้วก็ผ่านเข้าดงหมอกครับผม ไอ้ครับไปฮับเบอร์ทางนี้บ่
ครับลงไปแล้ว
ตรงไปอย่างเดียวเนาะ ห่างดี
ทางอย่างนี้แหละ
อ๋อโอเคห่างดี
โอ้ยรถอย่างนี้สบาย
สบายเนาะครับเนาะครับผมขอบคุณครับไป ตรงไปอีกแล้วครับ จอดถามผู้คนครับเพื่อความชัวร์ครับผมไม่อยากโกหกครับ แล้วก็ต่อครับผม โอ้โห balance พอดีเลยครับ เฮ้ย โอ้โหนั่นครับผม วัดป่าภูทับเบิกครับ มองเห็นแล้วครับ โอ้โหวิวด้านนี้ยิ่งสวยครับ สวยมากครับ อยู่เหนือเมฆเลยครับตอนนี้ สวยจริงครับสวยจริง โอ้ ก็ จะมาฮารุที่ วัดป่าภูทับเบิกครับผมวัดป่าภูทับเบิกนะครับผมตรงนี้ ก็ นี่ครับผม ทางขึ้นไปวัดป่าภูทับเบิกครับอันนี้ลงไปบ้านทับเบิกครับถึงแล้วครับผม โอเคครับผมขอบคุณทุกคนมากครับผมขอบคุณ ทุกคนที่สนับสนุนการเดินทางของผมครับผม ขอบคุณมากๆนะครับผมพี่ลงครับผมบำรุงดีเซลอุดรขอบคุณพี่โจ้ครับเดอะบาร์คอฟฟี่ บนทะเลหมอกเขาค้อครับผมขอบคุณพี่อาร์ตครับและทุกคนครับผมที่รับชมครับผม